ทุกคนก็จะมีแบบเนื่องมาเปิดเทอมเราจะเป็นคนใหม่เราจะตั้งใจเรียน ไม่เกิดขึ้นสำหรับนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดเทอมปีสี่ที่โคตรจะ ยุงกัด แต่ however ก็คือ เราก็คือจะเป็นการเปิดเทอมที่เราค่อนข้างที่จะ ตั้งใจเรียน เทอมนี้เราจะตั้งใจเรียน ถึงแม้ว่าเทอมต่อที่แล้วเราก็จะตั้งใจเรียนมาแล้ว แล้วเทอมนี้เราก็จะตั้งใจเรียนไปอีก แต่การกระทำของเรามันค่อนข้างที่จะสวนทางกันนิดนึงก็คือแบบว่า ก็คือมาเกือบเช็คชื่อไม่ทัน คือเรียนประมาณแปดโมงฉันตื่นเท่าไหร่เจ็ดห้าเก้าเออ ฉันตื่นเจ็ดห้าเก้าแล้วตอนนั้นนะคือจำได้เลยว่าอะไร คือสระผมอะแก ฉันลืมล้างครีมนวดออกจากผม ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปล้างครีมนวดออก แล้วก็ต้องมาเป่าผมให้แห้ง สรุปวันนั้นอะฉันมาเรียนกี่โมงรู้ไหม เก้านาฬิกา เออเอาเหอะ
ภาคอื่นไม่ค่อยมีนะ
เราเรียน
ผู้ป่วยมาจากอีสานกับเหนือแค่นั้นนะครับ
streptococcosis ใช่ปะ แค่หูดับ
แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราลองคิดว่า
ฉันหูดับแล้วฉันไม่อยากฟังอาจารย์
เราไม่ได้มีความเสี่ยง
ฉันอยากนอน อ่ะทุกคนอันนี้จริงจังแล้ว คืออยากให้ทุกคนเวลาไปกินหมูกระทะนะคือแยกตะเกียบคีบหมูสุกกับหมูดิบด้วยเดี๋ยวเป็นตัวอย่างของรายวิชานี้เนาะพอฉันออกไปจากที่นี่
อ่ะเนี่ยเปิดเทอมมาแล้ว เราเจอเพื่อน
เอาไป
rod shape เหมือนกันครับ
แก
slender rod shape แล้วก็พวกเนี้ยเวลาย้อมสี
ฉันได้นั่งนานแล้วคือ
A ติดฟ้าก็จะติดสีแดงนะครับ
ฉันได้เช็คชื่อคนสุดท้าย
ตัวเนี้ยต่างกับ
ประกาศจากคนที่ตื่นนอนเร็วที่สุดในโลก ขณะนี้จบไปแล้วสำหรับรายวิชา โรคติดต่อจากสัตว์สู่คนและโรคอุบัติใหม่ ต่อไปรายวิชา หลักศัลยศาสตร์และวิสัญญีวิทยาทางการสัตวแพทย์ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเรียน ทุกคน คือยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า ยังไงเอ่ย
แสดงออกเห็นเห็นผลแล้วเมื่อวันพฤหัส คือเนื้อวา แต่ในบางที่เขาก็จะให้ฟอกสบู่ อ่าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะใช้เป็นคลอเฮกซิดีนสะอาด
ก็เรียนจบแล้วสำหรับ ภาคเช้าที่เสร็จตอน สิบสามนาฬิกาแก มอม ฉันมอม มอมอยู่ มอมต่อ มอมตลอดไป มอม forever แล้วทำไมไม่โฟกัสอะงง คือทุกคนช่วยด้วยคือ อยู่เฉยๆมดก็ขึ้นกระเป๋าฉัน ทั้งที่กระเป๋าฉันไม่มีขนมอะไรเลยแบบ What really อันนี้ก็คือเวียดนามสาขาสอง แกดู ในที่จอดรถเต็ม จอดข้างถนนเต็ม ซ้อนกี่คันไม่รู้ อย่าแกอย่าแกดูมาเดี๋ยวฉันเดินไปมันก็ยัง ก็ยัง สุดลูกหูลูกตาแก สุดลูกหูลูกตาจริงๆ
ปึกใช่ไหมแต่ถ้าเราปาแรงๆแล้วมันไปด้วยความไวอ่ะมันก็จะโยกเข้าไปในเบาะได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นกิโลโวลต์ peak เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกความทะลุทะลวงของรังสี ยิ่งเราใช้กิโลโวลต์มากเท่าไหร่ความต่างศักย์สูงเท่าไหร่ตัวอิเล็กตรอนน่ะมันจะวิ่งจากขั้วหนึ่งไปขั้วหนึ่งได้แรงมากเท่านั้นแล้วพอมันยิงลงมาปุ๊บเนี่ยยิ่งแรงมันก็จะยิ่งทะลุทะลวงตัวสัตว์ได้มากเพราะฉะนั้นถ้าตัวหมาตัวใหญ่เราควรจะใช้ เค วี พี สูงหรือต่ำ
สูง
ใช่ควรจะใช้ความต่างศักย์สูงเพราะเพราะว่ามันจะต้องใช้อำนาจทะลุทะลวงที่มากขึ้นเพื่อจะเห็นทุกชั้นของร่างกายของสัตว์นะคะ
คือพูดตรงๆได้ไหม แอร์ห้อง หก เอ สามหนึ่ง จะกลับมาเย็นกี่โมง โทรบอกหน่อยคือร้อนมากตอนนี้ ฮะ ก็ตอนนี้ก็คือรอเรียนภาคบ่ายก็คืออาจารย์นัดให้มาที่ ที่ที่หนึ่งแล้วก็จะพาไปดูเครื่องมือเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ มั้งเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ส่ง Lab Direction มาให้ก็ก็นั่งรออาจารย์ไปช่วงนี้อืม
มันสวยกว่าเยอะเลยมันจะกลายเป็นสามมิติจากที่เราเคยคุ้นคุ้นตาพวกเราคงโดนเอ็กซเรย์ปอดกันทุกคนแหละใช่ไหมภาพอะไร
คือตอนเนี้ยคือตอนนี้เดินมาตึก B เนาะ คือแกเห็นห้องที่อยู่ตรงนู้นไหม มันคือห้องที่เอาไว้เรียนพวกตระกูล ไมโครบหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กก็จะเป็นพวกแบบ แบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คือห้องนั้นนะตอนนี้คือ กลิ่นตอนนี้คือแบบ แกลองนึกสภาพแล้วว่าแบบ กลิ่นอะเหมือนกับ แกต้มอะไรสัก แกต้มกล้วยบวชชีแล้วกล้วยบวชชีนั้นมันกึ่งกึ่งบูดนิดนึงเออกลิ่นนั้นแหละกลิ่นกล้วยบวชชีบูดไม่ก็กล้วยบวชชีที่กำลังจะบูดอ่ะกลิ่นนั้นเลย เออเป็นกลิ่นนั้น คือมันแบบคือมันจะหอมมันก็ไม่หอมมันจะเหม็นมันมันไม่ได้เหม็นเหมือนซากหมาตายแต่มันมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่น่าอภิรมย์นึกออกไหมเออ นั่นแหละคือ โอ้ย คือไม่ เชื่อไหม นวัตกรรมที่โลกใบนี้มีแล้วแย่ที่สุดคืออะไร คือสิ่งที่เรียกว่าช้อนกระดาษ แกเป็นสิ่งของที่ไม่สมควรเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ในการตักอาหารเข้าปาก แกทำหน้าที่ได้แย่มาก แกเกิดมาทำไมวะ โดนน้ำแบบชุยเปื่อยโอ้ยแล้วมัน โอ้ย เป็นไงแบบ